ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงอว เปิดงาน CWIE Day ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผนึกกำลังภาคการศึกษา ภาคเอกชน และภาครัฐ ผลักดันหลักสูตร CWIE เป็น mainstream เสริมทักษะการอุดมศึกษาไทย เพิ่มพูนประสบการณ์ และสร้างโอกาสในการทำงานในตลาดแรงงานค่ะ โดยกระทรวงอวนะคะ ได้มีนโยบายหลักในด้านการอุดมศึกษา คือเรียนดีมีความสุขมีรายได้ มุ่งเน้นการสร้างประสบการณ์เรียนรู้และเพิ่มทักษะ ตลอดจนสามารถสร้างรายได้ในระหว่างเรียน ซึ่งการจัดงาน CWIE Day ในครั้งนี้นะคะ จึงเป็นการส่งเสริมแนวทางการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล โดยเฉพาะการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติงานจริง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการจัดการศึกษาในรูปแบบสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานค่ะ กระทรวงอวนะคะ ได้มุ่งขยายผลการจัดหลักสูตร CWIE ไปยังทุกกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศ โดยให้การจัดหลักสูตร CWIE นะคะเป็น mainstream ของการอุดมศึกษาไทย โดยมีเป้าหมายที่จะสนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษาและสถานประกอบการ มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ในการพัฒนาหลักสูตรที่ตอบโจทย์ความต้องการของทั้งสองฝ่าย พร้อมขยายการมีส่วนร่วมของสถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคอุตสาหกรรม ในการจัดหลักสูตร CWIE ให้ครอบคลุมกับทุกสาขาวิชา และตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมในยุคดิจิทัลและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และที่สำคัญก็คือ อวจะส่งเสริมให้มีการประเมินผล CWIE ในทุกด้านอย่างเป็นระบบ เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ